นี่ให้พิเศษเลยนะคะเนี่ยใส่ไส้แบบว่าสะใจมากเลยสลามอะลัยกุมจ้ะเกี๊ยวทอดไส้ทะลักก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยมาเคยขายขนมเบื้องอยู่ฝั่งนู้นหน้าธนาคารกรุงเทพตลาดเก่า แต่นี้แบบ พวกพี่น้องเขาก็ไม่ไหว ก็เลยมาขายพวกนี้
มาเปิดตรงนี้นานหรือยัง
อันนี้นานแล้วค่ะนานแล้วก็ ร่วม20 กว่าปีได้ละเริ่มแรกมาขายกล้วยทอดมันทอด แต่ไม่ได้ไปขายพวกนี้นะ นี้เราก็ เลยความคิดของเราก็เลยขายนี้ไปเลยเพราะว่ามัน ดูแล้วน่ากิน คือลูกค้ามาที่ไหนเขาจะชอบเพราะว่าไส้เขาทะลักดี เขามาอัดไส้เยอะมากก็มีไส้ไก่ไส้ปูแล้วก็ปูอัดแล้วก็มีไข่นก
ทำไมเราให้ไส้เยอะขนาดนี้
ตามใจลูกค้าเขาบอกมาทำอร่อยดีไส้เยอะก็คือว่าเราปรับปรุงไปเรื่อย ใช่ก็มีชุดละ40กับ50แต่ถ้าว่าคนแบบเงินน้อยเราก็จะขายแค่30กับ20ไส้มะ แน่นทุกไส้แล้วอร่อย ลูกค้ากินแล้วติดใจ
มาแล้วลูกค้ามาแล้ว
จ้ะมาลูกค้าค่ะจ้าอันนี้ลูกค้ามาเลย
เออลูกค้าประจำเลยเหรอ
ใช่เลยฮะ สองอันเนี้ยมะไปแถมให้เขาอยู่เรื่อยแหละเพราะมะขายอยู่12ชิ้น40แต่ถ้าเขาซื้อมะก็ขายไป13ชิ้น40มาลดแต่มันก็ว่าคือมะแถมให้เขาน้ำจิ้มก็คือว่ามะก็ผสมกับถั่วไปนะเพราะว่าคือเราดูในตามเนี่ยเขาก็จะแนะนำว่าใส่ถั่วด้วยแล้วมันจะอร่อย คนกินแล้วเขาจะติดใจคือมะก็จะปรับไปเรื่อยอะไรเงี้ยเรียนรู้ไปเรื่อย
อันนี้อะไรอะ
อันนี้มันเป็นไก่กระเทียมค่ะแล้วก็อันนั้นจอปูค่ะแล้วก็อันนี้ไข่นกอันนี้คือปอกเปี๊ยะนะคะก็มีวุ้นเส้นกับผักรวมแล้วก็อันนี้เต้าหู้นิ่มจ้ะแล้วก็อันนี้ไส้กรอกทอดกรอบแล้วก็อันนี้ปลาเส้น แล้วก็อันนี้มีปูอัดไส้กรอกไก่สับ ไส้ทะลักแล้วก็มีไข่นก
ตรงมา
ถ้ามากินร้านมะ ก็มาตรงเดี๋ยวตลาดใหม่ ตลาดใหม่ตรงตลาดนัดเสาร์อาทิตย์ตรงลานจอดรถเนี่ยค่ะก็เปิดทุกวันแล้วแต่ถ้าบางทีเราแบบถ้าไหวแล้วก็ออกมาอะไรเงี้ย เราบอกไม่ถูกเราไม่มีวันหยุดก็คือมะมาตั้งแต่7 โมง เลิกประมาณ4 โมงเย็นแต่ถ้าเสาร์อาทิตย์จะเลิก5 โมงเย็นต้องมาลองค่ะต้องมาลองดูสลามอะลัยกุมนะจ๊ะ